ช่วงนี้มาติดตามสถานการณ์การจัดหาวัคซีนในประเทศไทยกันนะคะ ทางศบคได้จัดให้มีการประชุม ซึ่งก็ประชุมโดยคณะกรรมการขับเคลื่อนการจัดหาวัคซีนสำหรับประชาชนคนไทยค่ะ โดยที่ประชุมนั้นมีความเห็นพ้องต้องกันนะคะว่าจะต้องมีส่วนร่วมในโครงการ COVAX Facility ค่ะ ซึ่งก็จะต้องจัดหาวัคซีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร นั่นก็คือจำนวน ยี่สิบหก ล้านโดสนะคะ โดยมอบหมายให้สถาบันวัคซีนแห่งชาติและกรมควบคุมโรคเจรจากับ COVAX Facility เพื่อที่จะจัดหาวัคซีนกันต่อไปนะคะ และนอกจากนี้ค่ะยังเห็นชอบในการจัดหาวัคซีนในไตรมาสที่สาม เพื่อที่จะนำมาใช้ในช่วงที่วัคซีนนั้นขาดแคลนนะคะ โดยวิธีการและก็รูปแบบต่างๆ อย่างเช่นการแลกวัคซีนกับบริษัทผู้ผลิตจากต่างประเทศ การรับบริจาควัคซีนจากต่างประเทศ การเจรจาจัดหาวัคซีนเพิ่มจากบริษัทผู้ผลิตที่สามารถส่งมอบวัคซีนได้ และนอกจากนี้นะคะ การจัดหาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านโดสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเพิ่มความครอบคลุมวัคซีน ขยายกลุ่มเป้าหมาย หรือว่าเป็นเข็มกระตุ้นด้วยวัคซีนชนิดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ Viral Vaccine นะคะ Viral Vector Vaccine แล้วก็มี Inactivated Vaccine Protein Subunit Vaccine แล้วก็ ดี เอ็น เอ Vaccine พร้อมทั้งวัคซีนในรูปแบบอื่นๆ นี่เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดหาวัคซีนสำหรับประชาชนคนไทยค่ะ